ป๊าดพี่น้อง เห็ดกอดอกนี้ดอกใหญ่ขนาดพี่น้อง งามขนาดครับ ป๊าดพี่น้อง เห็ดเผิ่งข้ามสองดอกครับผม ดอกงามๆเลยครับ กอเหลืองครับผม ดอกงามๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับ ที่เขามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับผม มื้อนี้ก็มาพอกันในวันที่ สิบเก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าหาเห็ดเช่นเคยครับผม มาป่าบ้านหนองจองหองไห้ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็ไปลุ้นกับไปชมกับพ่อบอมเต๊ะกันครับ ว่าสิมาเฮ็ดหยังแน่มื้อนี้ครับ ไปครับผม ดอกแรกแหกมันพี่น้อง เป็นเห็ดโกครับ ดอกงามๆอยู่ครับ ปาดพี่น้องเห็ดโกดอกนี้ครับ จะมางามเลยครับอู้ดอกน้อยๆเลยครับ งามๆเลยครับ หอดปลาก็บ่ทันแจงเลยพี่น้องมื้อนี้ อีกดอกหนึงพี่น้อง เห็ด ก็คือเขาครับผม ดอกนี้ดอกน้อยๆพี่น้อง ปกไว้ก่อน ให้เพิ่นใหญ่ก่อน ป๊าดพี่น้อง เห็ดกอดอกนี้ดอกใหญ่ขนาดพี่น้อง งามขนาดครับดู ถึงสิบานก็ยังงามอยู่พี่น้อง เห็ดกอแดงแกงหวานครับ ปาดพี่น้องเอาอีกแล้ว เห็ดกอดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง หลังแหลพี่น้อง ลูกว่าเห็ดนาแหลครับผม แดงหนาพี่น้องดอกใหญ่ๆกอเหลืองครับผม ดอกงามๆครับ กอดอกใหญ่ๆพี่น้อง ออกในเงาใหม่ครับ อือเป็นออกในเงาใหม่ อู้หักเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับ ครับแจ้งจังปังแล้วครับกำลังได้เฮ็ดสามสี่ดอกครับพี่น้อง นะครับ ไปลุ้นตอนแจ้งมาครับ มาสิมานบ่ ลุ้นกันไปต่อครับ เห็ดกอดอกนี้แม่กิน กินไปครึ่งหนึ่ง ก็งามอยู่ครับ ขาวดินพี่น้องดอก หลายดอกครับก็ยังเห็ดเถาวุดแล้วครับ ดอกนี้ก็น้อยๆอยู่ครับ จุ่มน้อยๆอยู่ ตามหาเห็ดโกก็จนเมื่อยแล้วพี่น้อง บ่มีครับ ลบมาหาเก็บเห็ดขาวดินครับ ขาวดินครับ เห็ดขาวดินก็มีแน่อยู่พี่น้อง ก็พอได้เล่มอยู่ แต่ว่า ฝนห้ำเพิ่น เปื่อยครับแดงด่างครับ เออฝนห้ำเพิ่นพี่น้อง เปื่อยเลยครับ เอาพอได้ครับ อีกดอกครับ อ๋อดอกนี้เอาได้ครับผม เก็บเห็ดขาวดินเด้อพี่น้อง แดงหลังซ้ำพี่น้อง ดอกยังงามอยู่ ลังเหล่พี่น้อง แดงหน่อย พี่น้อง ดอกน้อยจุ่มๆ ทานครับ ทานพี่น้อง อีกดอกโอ้ เป็นหนึ่งครับ ขาทานพี่น้อง โอ้ดอกนี้คือใหญ่ เอา เป็นหนึ่งสมๆพี่น้อง ตัวนี้จูมครับ โอ้นกน้อยครับ จุ่มนึงพี่น้อง จุ่มงามอยู่ครับ ถึงเขาหน่อยพี่น้อง เห็ดหลังแลพี่น้อง หรือว่าเห็ดนาแลครับ ก็แกงได้อยู่ครับ ดอกงามเลยพี่น้อง ต่อครับ นี่แล้วหลังเขียวเถอะพี่น้อง ดอกนี่สิครับ ดอกครับ ขาวดินพี่น้อง จุ่มหนึ่งพี่น้อง แดงหนาครับแดงด่างหลังสำครับผม ดอกงามเลยครับปวกแม่ยาพี่น้อง ดอกเดียวครับ ขาวดินสองดอกพี่น้อง เห็ดขาวดินกระดอกบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องฝนห่ำเพิ่นครับ อู้พี่น้อง เห็ดผึ่งเขาครับ ดอกงามที่สวยครับ ทั้งแข็งแกได้จ้ะครับ งามครับ เห็ดผึ่งเขาคือว่ามีหมูเนาะออกดอกเดียวเนาะ พี่น้องเลย หาหมูเพิ่นครับ บ่เห็นพ่อดอกเลยครับเห็ดดอกเดียวครับผม ฮะ ลุ้นต่อครับ หลังชมพูพี่น้อง งามครับ อีกสองดอกครับ ครับ โอ้ ดอกนี้แม่งกินพี่น้อง ยังกินมั้งครับ ขาวดิน สองดอกครับ อีกดอกครับผม เถาบ่พี่น้องดอก เบาแห้งกับบ่กล้าเบาเด้พี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดหลายครับย่านเพิ่นได้ยินครับ ปวกแม่ยา ดอกเดียวอีกแล้วครับ ขาวดินพี่น้อง เขา เดี๋ยวครับ ดอกหน่อยเพิ่นครับ ปรุงน้องหน่อยครับพี่น้อง ขาหักครับ แต่เดียวนี้เพิ่นผ้าอื่นเฮ็ดหนาหวานพี่น้อง ยุ่งก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวครับ ปาดพี่น้อง เฮ็ดเผิงข้ามสองดอกครับผม ดอกงามๆเลยครับ สองดอกครับผม ผ้าตันดีขนาดครับ สวยๆครับปวกไม้ยาพี่น้องปวกไม้ยาดอกเดียวอีกเลยพี่น้องปวกไม้ยาครับเอาพี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้พาพี่ป้าน้องกลับบ้านนะครับวันนี้ เมื่อยแล้วพี่น้อง แต่ย่างไปหารถแล้วครับ ขาลอยแล้วพี่น้องเลย ครับ รถก็จอดอยู่ครับผม โอ้คุณ มีเจ้าของคนเฝ้ารถอยู่ครับ เอาครับก็ไปถ่าสรุปผลงานก็พอบอมเตมั้งครับ สิมานหลายไปไหนเมื่อนี้ครับ นี่ครับผมหมานอยู่ครับ มื่อนี้เอามาสองตาพี่น้อง ให้เต็มตาหน่อยหนึงครับ อีกตานี่บ่เต็มครับ เมื่อวานนี่ว่าเฮ็ดออกหลายเลยเอามาสองตาพี่น้อง ตานี่ก็เต็มครับผม ตานี่ก็บ่เต็มครับ แต่ก็หมานอยู่ครับมื้อนี้หมานสุดๆคือเก่าครับ นี่มีเห็ดกอเห็ดผึ่ง เห็ดข้ามครับ เห็ดผึ่งเขาก็ได้สองดอกพี่น้อง ส่วนมากตานี่สิมีเห็ดกอแล้วพี่น้อง ตานี่เป็นเห็ดขาวดินครับผม เอาครับหมานอยู่ครับ เอาครับพี่น้องจังไรก็ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ที่เขามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับผม ก็ มื้อนี้ก็หมานครับผม จังไดก็ ฝาก พี่ฝากน้องฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งนี้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง หลังจากมาเก็บเห็ดกะแวะมาเบิง สวนครับผม มาเบิงเกี่ยวมังกรครับ นะครับ เขามาเบิงสวนครับผม เบิงเกี่ยวมังกรพี่น้อง กำลังสิสุกครับว่าสิพอเก็บหรือจังใด ไก่สิพอเก็บแล้วครับ นะครับ เออหน่อยนี่อยู่ขี้ดินพี่น้อง ขึ้นทางไว้นี้ครับ ครับผม เมื่อวานต้นนี้ก็ล่มพี่น้อง หนักหน่วยไปจัก ครับ ครับผม ชมสวนครับผม ครับผมต้นหนึ่งครับ นี่ดอกกำลังออกใหม่ๆครับ พี่น้องหน่วยนี้โอ้ยในขี้ดินครับ ขึ้นมาไว้เทิงครับ อีกบ่กี่มือก็ได้เก็บครับผม พี่น้อง ตัวนี้สามหน่วยเลยครับออกนำกัน ครับ งามเลยครับ ครับ ครับส้มสวนนำกันครับ ครับหน่วยหนึ่งครับ